เทพพิสดารบทที่ 62 มังกรฟ้าคะนอง เทวทูตนั้นกล่าวเสียงกังวานกำหนดปะทะ3กระบวนท่าแม้ผ่านไปเพียงท่าเดียวแต่ปรากฏผลแพ้ชนะแล้วท่านยังมีวาจาใดจะกล่าวเจ้าสำนักง้อใบทั้งแตกตื่นตระหนกทั้งท้อแท้รันทดนิ่งเงียบงันไร้วาจาเทวทูตนั้นแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาสอดกระบี่คืนฝักหันกายมายังเทวทูตคุมหน้าอีก3คนโบกมือกล่าวว่าไปกันเถอะจบคำขยับกายหมายจากไปพลันเกิดเสียงตวาดเสียงหนึ่งดังกังวานว่าช้าก่อนผู้ส่งเสียงกล่าวกับเป็นโหเทียนเสียงเทวทูตคุมหน้าทั้งสี่พากันชะงักท่วงท่าหันขวับกลับมาประกายตาแปดสายสาดครอบคลุมหน้าโหเทียนเสียงเทวทูตที่ประมือกับเจ้าสำนักง้อใบกล่าวว่า มีเรื่องใด โหเทียนเสียงกล่าวเสียงกังวานข้าพเจ้าคิดรับทราบเพลงกระบี่ของท่านดูบ้าง ท่านมั่นใจว่าเพลงกระบี่ของท่านสามารถเอาชัยเรา คาดว่าคงไม่แพ้เทวทูตนั้นขยับไหล่วูบคุกคามถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียงห่างประมาณ5เฉียกล่าวว่า อย่างนั้นท่านจู่โจมกระบี่มาเถอะโหเทียนเสียงยังยึดกุมกระบี่ยาวที่หยิบยืมจากสำนักง้อใบแต่ยังคงปล่อยปลายกระบี่ชี้เฉียงลงสู่พื้นกล่าวว่า ท่านกล้าพนันกับข้าพเจ้าสักคราหรือไม่ พนันอันใด หากแม้นข้าพเจ้าโชคดีได้ชัยห้ามไม่ให้สำนักท่านขึ้นสู่ยอดเขากิ่มเต็งรุกรานรังควานสำนักง้อใบอีกเทวทูตนั้นขายคิดไม่ถึงว่าโหเทียนเสียงจะเสนอเงื่อนไขเช่นนี้ต้องงงงันวูบกล่าวว่า เรื่องนี้ หรือท่านไม่มีสิทธิ์อำนาจตกลงใจไม่กล้ารับปากข้าพเจ้าเทวทูตนั้นมิอาจทนทานรับการกระตุ้นจากโหเทียนเสียงกระชากเสียงว่า เรารับปากเงื่อนไขของท่าน เรียวอิงใต้สื่อและพวก ล้วนมาเกิดความคลางแคงสงสัยเหลือประมาณคุณคิดขึ้น บุรุษหนุ่มนี้มิเพียงไม่มีอกุศลจิตคิดร้ายต่อสำนักเราโดยในกับยังมีเจตนาพิทักษ์คุ้มครองเสนอเงื่อนไขผูกมัดสำนักมหาการมิทราบที่แท้มันเป็นใคร ขณะคุ้นคิดได้ยินเทวทูตนั้นกล่าวอีกว่า เพียงแต่หากแม้นท่านพ่ายแพ้เราโหเทียนเสียงเลิกคิ้วกล่าวว่า ยินดีสะบั้นสองแขนรับการจัดการจากท่านทุกประการ ตกลงตามนี้ท่านจู่โจมกระบี่ได้แล้วโหเทียนเสียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เคยจู่โจมกระบี่ต่อบุคคลที่มือเปล่าไร้อาวุธมาก่อนเทวทูตนั้นแค่นเสียงดังเหอะดึงกระบี่ยาวจากวางเอวรั้งขึ้นชี้เฉียง มือซ้ายงอนิ้วชี้แตะกับหัวแม่มือวาดเป็นท่วงท่าประกอบปากกล่าวว่า ท่านลงมือได้แล้วกระมังโหเทียนเสียงพอเห็นบุคลิกท่วงท่าฝ่ายตรงข้ามก็ไม่กล่าวมากความแผ่พุ่งพลังมายังกระบี่กล่าวว่า ขอล่วงเกิน เสียงดังกระบวนท่าใช้ออกประกายกระบี่พุ่งวาบใส่จุดชีวิตบริเวณทรวงอกท้องน้อยเทวทูตนั้นดุจสายฟ้าเทวทูตนั้นเบี่ยงร่างเล็กน้อยสลัดแขนขวาวูบกระบี่ขายลุงพาดขอบฟ้าฟันใส่กระบี่ที่จู่โจมมาถึงโหเทียนเสียงลดข้อมือวูบพลิกแพงเปลี่ยนกระบวนท่าฟันใส่วางเอวฝ่ายตรงข้ามเทวทูตนั้นคิดไม่ถึงว่าอากับกริยาเลี่ยงกระบวนท่าตีโต้สนองคืนของฝ่ายตรงข้ามกับข้องแคล่วปราเปรียวปานนี้ต้องสถานใจวูบผิวถอยไปด้านหลังแต่มันถดถอยแล้วสะอึกเข้าหาอีกคราระดมใช้เพลงกระบี่ประจำตัวออกพริบตานั้นประกายเย็นเยียบแฉลบแปบปาบกระบวนท่าเผ็ดร้อนอำมหิตยิ่งโหเทนเสียงพอเห็นเช่นนั้นจึงทุ่มเท8กระบี่มังกรฟ้าของสองพิสดารแดนดินออก8กระบี่มังกรฟ้าเป็นสุดยอดของเพลงกระบี่พอไล่ลำใช้ออกขายทานน้ำตกโกรกกระแทกต่อเนื่องตามกันไม่ขาดตอน ในความแกร่งกร้าวห้าวหาญแฝงความลึกล้ำพิสดารชวนให้ผู้คนตาระลานพ่างพายยากต้านทานรับได้ เพลงกระบี่ของเทวทูตนั้นแม้สูงล้ำไม่ใช่ชั่วแต่หากเปรียบกับ8กระบี่มังกรฟ้ายังเป็นรองมากนักพริบตานั้นเห็นประกายกระบี่มันถูกสะกดข่มลงพุ่งวนอยู่ในสมีจำกัดร่างกระหลบซ้ายเลี่ยงขวาปิดป้องเป็นพลวันเทวทูตคุมหน้าอีก3คนพอเห็นเช่นนั้นถึงกับแตกตื่นตกใจยิ่งคิดไปถึงเพลงกระบี่โหเทนเสียงกับเลิศล้ำพิสดารปานนี้เทวทูตนั้นสำนึกแน่ว่าหากไม่หาทางพลิกแพลงสถานการณ์ผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดดังนั้นรวบรวมเรี่ยวแรงสลัดข้อมืออย่างเร่งร้อนเสือกแทงกระบี่ด้วยท่าเส้งเล้งอึ้งหงชักนำหงมังกรใส่ซวงอกโหเทียนเสียงโหเทียนเสียงเปล่งเสียงหัวเราะดังกังวานกวาดกระบี่เป็นรูปครึ่งวงกลมฟาดฟันขึ้นไปด้วยท่าเคียงคุณหวยสวงจักรวาลตลบกับใน8กระบี่มังกรฟ้า เปรื่องเปรื่องในเสียงโลหะปะทะกันดังกังวาน กระบี่เทวทูตนั้นถูกปัดป่ายเบนเบือนร่างถูกพลังกระแทกจากฝ่ายตรงข้ามจนส่วนเซถอยไป5-6เชีย รู้สึกตาระรานวูบโหเทนเสียงถลันตามติดมาถึงรุ้งเงินกระจายเจิดจ้ากว่าเดิมครอบคลุมโหมหาโดยอานุภาพเกรี้ยวกราดสุดเปรียบปาน นี่เป็นท่าไม้ตายท่าหนึ่งใน8กระบี่มังกรฟ้านามเจ๊ะพั่วเทียนเกียร์ฟ้าสถานดินทรายเทวทูตคุมหน้าอีก3คนพอเห็นเช่นนั้นสำนึกแน่ว่าพวกพ้องไม่อาจต้านทานรับกระบวนท่านี้คิดถลันเข้ามาช่วยเหลือกับมิทันท่วงทีได้ยินเสียงครางหนักๆประกายกระบี่พุ่งวาบขึ้นสู่ท้องฟ้าเงาคนโซซัดโซเซจากวงเห็นเทวทูตนั้นง่ามมือฉีกขาดกระบี่ยาวหลุดกระเด็นจากมือเสื้อผ้าถูกกรีดขาดกระรุ่งกระริ่งสภาพทุลักทุเลยิ่งดีที่โหเทียนเสียงกริ่งเกรงสำนักมหาการระบายโทสะใส่ง้อใบจึงรั้งมือไว้ไม่ตีไม่ทำร้ายฝ่ายตรงข้ามโหเทียนเสียงรั้งสภาวะกระบี่คืนกลับเพ่งตาวาวับจ้องมองเทวทูตนั้นกล่าวว่า ท่านยินยอมพร้อมใจหรือไม่ เทวทูตนั้นสำนึกแน่ว่ามิใช่คู่มือโหเทียนเสียงจึงกล่าว เราไม่มีวาจาจะกล่าวโหเทียนเสียงเปี่ยงกายเล็กน้อยกล่าวว่า อย่างนั้นเชิญตามสะดวก เทวทูตนั้นก้มกายลงหยิบฉวยกระบี่ขึ้นสอดกระบี่คืนฝักชักชวนเทวทูตคุมหน้าอีก3คนกล่าวว่าพวกเราไป ทั้งสี่ล้วนถีบเท้าพุ่งกายโลดแล่นลงจากวัดเจ้าสำนักง้อใบจึงสาวเท้าถึงเบื้องหน้าโหเทียนเสียงปนมมือกล่าวว่าขอบพระคุณประสกที่ขี้คายพยันตรายแก่สำนักเราโหเทียนเสียงน้อมกายกล่าวว่าเรื่องเล็กน้อยมิควรคู่การเอ่ยอ้างอย่าว่าแต่นี่เป็นเจตนาการมาของข้าพเจ้า เจ้าสำนักง้อใบสำรวจมองโหเทียนเสียงเที่ยวหนึ่งกล่าวว่า หากแม้นอาตมาจดจำมิผิดประสกคงเป็นแปะเขียงที่อาศัยกำลังเพียงลำพังพิชิตเจ็ดจอมสังหารป้อมมัจจุราชบนยอดเขาเทียนตูหงกะมังท่านเจ้าสำนักมีความทรงจำแม่นยำนักข้าพเจ้าเคยปรากฏกายบนยอดเขาเทียนตูหงจริงแต่นามแท้จริงหาใช่แปะเขียงไม่ อย่างนั้นนามแท้จริงของประสกคือข้าพเจ้าโหเทียนเสียงเจ้าสำนักง้อใบตากระจ่างวูบกล่าวว่า ประสกคือโหเทียนเสียงซึ่งบูริมร่ำลือว่าครอบครองคัมภีร์เก้าพิฆาต นั่นเป็นข่าวโคมลอยในบูริมหลวงจีนง่อกวยของสำนักท่านเคยเข้าร่วมขบวนการชิงคัมภีร์ย่อมทราบรายละเอียดของเรื่องราวเป็นอย่างดี หลวงจีนง่อกวยละเมิดกฎของสำนักนำพวกผองเข้าร่วมการช่วงชิงคัมภีร์ด้วยจิตละโมบอาตมาหลังจากได้รับรายงานได้ลงโทษหลวงจีนง่อกวยและพวกนั่งสงบจิตภายในถ้ำหลังเขาไปเวลา3 เดือนโหทินเสียงส่งเสียงดังอ้อดูจากความนี้แสดงว่าเจ้าสำนักง่อใบเป็นบุคคลเที่ยงธรรมควบคุมสิทธิ์อย่างเข้มงวดเจ้าสำนักง่อใบกล่าวอีกว่าขอเชิญประสกเข้าโบสถ์พระประธานไปรับน้ำชา โหทินเสียงหวนนึกถึงคนสำนักมหาการรุกรานนางควานง่อใบแล้วแสดงแน่ชัดสำนักมาตรฐานอื่นต้องประสบการบุกรุกจากสำนักมหาการเช่นกันตนรับหน้าที่ไปตักเตือนภัยต่อสำนักหัวซัวอีกสำนักหนึ่งสมควรออกเดินทางในบันดลจึงกล่าวมิต้องแล้วศัตรูบุกรุกง่อใบเมื่อถูกขับไล่ลงจากเขาข้าพเจ้าก็ขออำลา บัดศกมีพระคุณต่อสำนักเราอย่างลึกล้ำสมควรอนุญาตสำนักเราแสดงน้ำใจสักเล็กน้อย กุศลเจตนาขอรับด้วยใจข้าพเจ้ามีเรื่องรีบด่วนต้องกระทำไม่อาจอยู่นานไปได้เจ้าสำนักง่อใบเห็นไม่อาจเหนี่ยวรั้งโหเทียนเสียงจึงโบกมือกล่าวเสียงกังวาน ตั้งขบวนตะเตรียมส่งประสกแซ่โห หลวงจีนง่อใบรอบบริเวณรับคำโดยพร้อมเพียงสลับเท้าเคลื่อนกายยืนเรียงรายอยู่สองฟากข้างประตูวัดทอดจากหน้าประตูถึงกลางลานกว้างพิธีน้อมส่งนี้เป็นพิธีเกิดเกียรติของง่อใบ มีแต่ชนชั้นเจ้าสำนักยอดฝีมือกระเดื่องเรื่องลือจึงรับการน้อมส่งเช่นนี้โหเทนเสียงพอเห็นเช่นนั้นต้องมาเกิดความเคร่งขรึมสำรวมขึ้นส่งกระบี่คืนแก่เจ้าสำนักง่อใบ หันกายเดินผ่านเหล่าหลวงจีนที่ยืนเรียงรายอยู่ทั้งสองแถวอย่างแช่มช้าเจ้าสำนักง่อใบเดินเคียงคู่กับโหเทียนเสียงติดตามส่งถึงประตูค่อยหยุดยั้งลง หัวสัวอยู่ในเขตมณฑลเสียมไซเป็นหนึ่งในห้าบรรพตใหญ่ของแผ่นดินมียอดเขาเรื่องชื่อมากหลายทิวทัศน์งามตะการน่ารื่นรมใกล้ยามเที่ยงเชิงเขาหัวสัวปรากฏเนื้อสาชุดขาวบุคลิกงามสง่าตามเนื้อผ้าแปดเปื้อนฝุ่นละอองผู้หนึ่ง นักศึกษาผู้นี้ย่อมเป็นโหเทียนเสียงซึ่งดันด้นมาจากง่อใบหมายตักเตือนภัยต่อหัวสัวโหเทียนเสียงเห็นสำนักง่อใบถูกฝ่ายตรงข้ามบุกรุกรังควานเกรงเกรงหัวสัวประสบชะตากรรมเดียวกันจึงเร่งรุดเดินทางมาโดยไม่หยุดยั้งพักผ่อน เพิ่งบรรลุถึงเชิงเขาพันแววเสียงชายเสื้อปะทะลมดังขึ้น หลังก้อนหินปรากฏมือกระบี่ชุดลัดกลุ่ม5 คนทะยานออกมายืนเรียงรายสกัดขวางทางทั้งห้ามีอายุ 20 ถึง 40 เปลือยกระบี่จากฝักจับจ้องมองโหเทียนเสียงเขม่งนิ่งโหเทียนเสียงมิต้องการแตกหักกับฝ่ายตรงข้ามเชกเช่นกับตอนขึ้นสู่ง่อใบจึงประสานมือกล่าวว่า ทุกท่านเป็นศิษย์สำนักหัวสัวกะมัง มือกระบี่ที่กึ่งกลางผู้หนึ่งกล่าวว่า นี่เป็นเชิงเขาหัวสัวพวกเราย่อมสังกัดสำนักหัวสัว ขอถามนามสูงส่งของท่าน เราแซ่งักนามคุณที่แท้เป็นงักเฮียรบกวนท่านขึ้นไปน้อมเรียนเจ้าสำนักท่านสักคำว่าข้าพเจ้ามีเรื่องสำคัญคิดน้อมเตือน งักคุณซักถามว่าเรื่องสำคัญอันใด รอจนพบผ่านเจ้าสำนักท่านค่อยบ่งบอกงักคุณคุ้นคิดขึ้น เด็กน้อยนี้ท่าทีชวนระแวงสงสัยไม่บังควรปล่อยให้มันขึ้นเขาโดยง่ายดายพอได้คิดกล่าวว่า ท่านรู้จักกับเจ้าสำนักเราหรือ เพียงเคยประสบพบหน้าไม่เคยสนทนาปราศัยกัน ในเมื่อไม่รู้จักมักคุ้นไหนเลยเข้าพบเจ้าสำนักเราได้หัวเทียนเสียงเลิกหิวเรียวงามกล่าวว่า ศิษย์สำนักมาตรฐานฉะไหนค่ำคืองมงายปานนี้ มือกระบี่ทั้งห้าล้วนมาเกิดโทสะพุ่งขึ้นงักคุณตวาดว่าท่านนับเป็นตัวอะไรบังอาจก้าวร้าวคนขาดคำตวาดมือรั้งกระบี่เสือกแทงมายังจุดชีวิตที่คอหอยโหเทียนเสียงความสำเร็จในเชิงกระบี่ของงักคุณจัดอยู่ชั้นยอดเยี่ยมในสำนักหัวสัว หากเปรียบกับโหเทียนเสียงนับว่าผิดแผกกันดุจฟ้ากับดินโหเทียนเสียงโบกสะบัดแขนเสื้อออกกล่าวว่า กลับไปพลังการฝึกปือโหเทียนเสียงบรรลุถึงขั้นสูงล้ำมาดว่าเพียงโบกสะบัดงักคุณรู้สึกมีพลังกล้าแข็งขุมหนึ่งทะลักมาถึงต้องสวนเซถอยไปด้านหลังอย่างเสียหลักพอยืนหยัดมั่นงักคุณรอบโคจรลมปานเที่ยวหนึ่งพบว่ากำลังภายในกายหมุนเวียนเป็นปกติ ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆมาดแม้ไม่รับบาดเจ็บสีหน้าต้องแปรเปลี่ยนกับกายคิดไปถึงโหเทียนเสียงอายุอย่างเยาว์กับมีพลังภายในลึกล้ำกล้าแข็งป่านนี้พันแววเสียงตวาดดังสับสนซือตีศิษย์ผู้น้องอีกสี่คนของงักคุณพากันจู่โจมลงมือกระบี่ยาวสี่เล่มเสือกแทงโดยพร้อมเพียงแปรปราบใส่โหเทียนเสียงดุจสายฟ้าคะนองฝน งักคุณพอเห็นเช่นนั้นรีบพุ่งกายตามติดประสานหนุนเสริมกับซือตีทั้งสี่กุมกระบี่พุ่งเป็นประกายสายยาวเหยียดจู่โจมใส่โหเทียนเสียงโหเทียนเสียงเห็นศิษย์สำนักหัวสัวรวงมือคาเรียวห้าคนปราศจากแบบลักษณะของศิษย์สำนักมาตรฐานต้องบังเกิดโทสะพุ่งขึ้นใช้ออกด้วยท่าร่างหุ่งกวงชวงเอี้ยแยกเงาทะลวงประกายยืดกายพุ่งปราดปริมาณกระบี่ยื่นสองมือออกกวาดวูบเสียงอุทานอย่างแตกตื่นละงมประกายกระบี่เต็มท้องฟ้าพันสลายวับงักคุณและพวกทั้งห้ารู้สึกละลานตาวูบข้อมือที่ยึดกุมกระบี่ชาด้านเล็กน้อยยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องราวใดกระบี่ที่จู่โจมศัตรูก็ถูกช่วงชิงไป ตกอยู่ในเงื้อมือของโฮเทียนเสียงทั้งห้าตกวูบลงสู่พื้นกวาดตาสำรวจมองเห็นสองมือโฮเทียนเสียงยึดกุมกระบี่ยาวห้าเล่มยืนหยัดในที่ซึ่งอยู่ห่าง8เฉียอย่างปลอดโปร่งเฉยชาลักษณะท่าทีของโฮเทียนเสียง มิคล้ายกำลังเผชิญศัตรูสองตาทอประกายเจิดจ้าวาวับขายดาราสองดวงแฝงอำนาจสยบขวัญผู้คน งักคุณและพวกทั้งห้าแตกตื่นตระหนกยิ่งยืนปากอ้าตาค้างไป ท่าร่างของโฮเทียนเสียงนับว่าน่าตื่นตระหนกไปแล้วงักคุณและพวกทั้งห้ายามผนึกกำลังกันต่อให้เจ้าสำนักหัวโซลงมือด้วยตัวเองคิดช่วงชิงกระบี่จากมือพวกมันในกระบวนท่าเดียวเก่งว่ายังทำไม่ได้โหเทียนเสียงพันแค่นเสียงอย่างเย็นชาตวัดสองมือขึ้นกระบี่ยาวห้าเล่มแปรเปลี่ยนไปลุ้งเงินห้าสายพุ่งวาบใส่ต้นไม้โบราณที่อยู่ห่าง3 วาต้นหนึ่ง แววเสียงดังฉึกกระบี่ยาวทั้งห้าเล่มปักตึงใส่ลำต้นไม้จมลึกลงไปเชี้ยเศษเพียงหลงเหลือตัวกระบี่ยาวสองเชี้ยและผู้กระบี่สั่นผิวตลอดเวลา ฝีมือซัดกระบี่ตึงต้นไม้ของโฮเทียนเสียงทำให้งักคุณและพวกสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บควรทราบว่าวิชาซัดกระบี่ตึงต้นไม้แม้ไม่ใช่ยอดวิชาแต่อย่างมากซัดได้ไกลไม่เกิน1 วาโหเทียนเสียงกับซัดพุ่งกระบี่สู่เป้าหมายที่อยู่ห่าง3 วาสุดที่ทุกคนจะกระทำได้โหเทียนเสียงพอซัดกระบี่ทั้งห้าเล่มออกก็สะกิดเท้าเล็กน้อยลอยตัวขึ้นจากพื้นดุจวิหกมหึมาทะยานข้ามศีรษะงักคุณและพวกทั้งห้าผิวปราดผ่านไป งักคุณและพวกทั้งห้ารีบหันกายกวาดมอง เห็นโหเทียนเสียงกระโดดโลดแล่นคราเดียวไปไกล7-8 วาขยับวูบวาบ2-3 คราก็ย่างสู่ทางภูเขาโลดแล่นขึ้นสู่ยอดเขาเนยหวยหงยอดเขาดอกบัวอันเป็นที่ตั้งสำนักหัวสัวดุจเมฆผิวระริ้วร่อง